สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมา นี่ครับ งานแกะมีเนียมครับเพื่อนๆนี่นะครับ แบบนี้ ผมซื้อเป็นเครื่องมานะครับส่วนมากจะอยู่ในเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาครับนี่ ถ้าขายแบบนี้เขาไม่ซื้อเป็นมีเนียมติดเหล็กนะครับ เขาจะซื้อเป็นเศษเหล็กครับนี่ครับ นี่ครับแต่ถ้าให้ผมซื้อมาเนี่ยซื้อมาแกะเนี่ย ผมซื้อชั่งกิโลมาครับ ผมก็ซื้อแพงกว่าเศษเหล็กประมาณ 2-3 บาทครับประมาณนี้ แล้วก็ประมาณ1 บาท เต็มที่ไม่เกิน2 บาทครับ ครับเพราะว่า เอาออกยากมากเลยครับนี่ เยอะมากเลยครับ นี่นะครับอีกแบบหนึ่งครับนี่นะครับมันมีลูกสูบเห็นไหมครับเป็นเหล็ก นี่ครับ แต่ สำหรับผมมีวิธีเอาออกนะครับ แต่ว่า ใช้ลูกบูใหญ่ครับ นี่เครื่องนี้ครับ ตัด แต่ว่าต้องผู้ชำนาญการนะครับถึงจะทำได้ถ้าไม่มีประสบการณ์ ห้ามทำเด็ดขาดครับ อันตรายมาก ผมจะตัดให้ดูครับว่าทำยังไงครับ นะเพื่อนๆครับ วิธีก็มีอยู่ว่านี่ครับ ให้ใช้ลูกบูใหญ่นะครับนี่ ผ่าตรงนี้ครับนี่ครับ ผ่าเห็นไหมครับผ่า มันจะมีเหล็กอยู่ข้างในครับ ทั้งสองด้านนะครับอันนี้ครับผ่า นี่ผ่าตรงนี้ครับนี่ผ่าตรงกลางนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ผ่าตรงนี้นี่เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ นี่ครับผ่าเสร็จแล้วครับผ่าแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ทั้งสองด้านครับ ใช้เท้าเหยียบคีบไว้ครับนี่ แล้วก็ใช้ค้อนทุบครับ ค้อนใหญ่ๆแบบนี้ครับนี่ครับ ก็ทุบให้มันแตกครับ ทุบแรงๆเพื่อนให้มันแตกแล้วก็มันจะมี เหล็กออกมาครับข้างในด้านนี้ก็ทุบเหมือนกันครับอันนี้จะทุบง่ายครับ ใช้เหล็กรองครับเหล็กแข็งๆครับแบบนี้ นี่รองพื้นทุบมันถึงจะแตกครับ ติดเหล็กแบบนี้ก็เหมือนกันครับนี่ครับ ใช้คีบปากแหลมครับ คีบใบแบบนี้ครับนี่คีบใบเนี้ยคีบอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เท้าเหยียบไปแล้วก็ ตัดเฉียงๆนะครับ ตัดเฉียงๆเราต้องตัดให้มันเฉียงๆแบบนี้ครับ แต่เนี่ยเราตัดแบบนี้ไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะสะบัดเวลาตัด คนตัดก็ต้องมีประสบการณ์นะครับนี่ครับ ผมตัดเองครับเพราะว่าอันนี้พนักงานผมเอาออกไม่ได้ครับ ว่าผมต้องมาทำเองครับเก็บละเอียด